ตัวละครขุนหลวงท้ายสระในพรหมลิขิตออกมาเมื่อไหร่ก็มีแต่เสียงชื่นชมนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้หนุ่มเกรทวรินทรถึงความตั้งใจในการรับบทบาทนี้ที่รับรองว่าฟังแล้ว จะยิ่งกรี๊ดค่ะ
เอางี้ดีกว่าฉากที่พูดยาวๆทุกอันอะ ฉากบนบัลลังก์แรกๆเลยผมจำได้ เหมือนจะเป็นฉากแรกของผมด้วยมั้งที่ผมมาเข้าฉากอะแล้วผมพูดยาวอยู่แบบประมาณสองหน้า สองหน้าแบบ ไม่มีใครแย่งพูดเลยเหรอ คือพูดยาวแบบไม่มีใครขัดเลยเหรอไม่มีใครแย่งพูดให้ได้หายใจอะไรอย่างเงี้ย ยากครับทุกฉากที่ต้องพูดยาวๆยากหมดซึ่งตัวผมเอง ผมก็พยายามที่จะ ท่องบทมาให้ดีที่สุดแล้วก็ มาหาว่า เพราะอะไร กษัตริย์ถึงต้องพูดเยอะ ขนาดนี้แต่ด้วยความที่พูดอ่ะ มันเป็นความที่ ต้องเล่าเรื่อง ให้ทั้งคนที่นั่งอยู่ในฉากฟังแล้วก็คนดูทางบ้านได้รู้เรื่องไปด้วยคนทำบทก็รีเสิร์ชมาอย่างดีแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหรือว่าจะเพิ่ม คำอะไรเข้าไปได้เลย ในเรื่องของความรู้สึกพอย้อนไปสมัยนั้นผมก็ตีความว่าตัวละคร ที่เป็นยุค พีเรียดหรือว่าสมัยโบราณ อาจจะไม่ได้ทำอะไรรวดเร็วอย่างปัจจุบันดังนั้นความรู้สึกแต่ละอย่างหรือว่าบทพูดแต่ละอย่างมันต้อง มีความชัดเจนใช่อันนี้เป็นเรื่องที่ยาก
เห็นไหมล่ะคะ นอกจากจะหล่อออร่าสง่างามแล้ว เรื่องการแสดงบทพูด เกรทก็เก็บทุกเม็ดค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง